เมื่อเหมืองชอล์กเก่าที่ถูกน้ำท่วมกลายเป็นจุดดำน้ำสุดฮิตที่ไม่เหมือนใครในเยอรมนี ทะเลสาบคายเดซีที่แปลว่าทะเลสาบชอล์กตั้งอยู่ห่างจากแฮมบูร์กไปทางเหนือประมาณ ห้าสิบ ไมล์ เดิมทีเป็นเหมืองชอล์กที่ถูกน้ำใต้ดินท่วมจนเต็มในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่วิเศษคือทัศนวิสัยใต้น้ำที่มองเห็นได้ไกลถึง หนึ่งร้อย ฟุต ทำให้นักดำน้ำสามารถชมซากเหมืองเก่าได้อย่างชัดเจน และยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายที่ถูกนำมาจัดวางไว้ใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นซากรถบรรทุก เรือยอชต์ เครื่องบิน แนวปะการังเทียม ทั้งหมดนี้สร้างประสบการณ์ดำน้ำที่แปลกใหม่ไม่เหมือนที่ไหน ด้วยความลึกสูงสุดถึง สองร้อย ฟุต และไม่มีกระแสน้ำ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการเรียนดำน้ำอย่างยิ่ง มีศูนย์ดำน้ำเปิดสอนสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ แม้อุณหภูมิน้ำจะเย็นที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส ตลอดทั้งปี แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักดำน้ำที่หลั่งไหลมาเยือน นอกจากนี้ทะเลสาบยังเป็นบ้านของกุ้งเคฟิชและปลาเท้าจำนวนมาก สร้างระบบนิเวศใต้น้ำที่น่าสนใจ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่อุตสาหกรรมเก่า ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์ ถ้าคุณเป็นคนชอบดำน้ำ ต้องไม่พลาดที่นี่เลย